สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมซากุระกันค่ะ วันนี้เราจะยังไม่ได้มาทำละครนะคะทุกคน เราจะมาดูว่าแต่ละ save ที่เรา save ไว้ มันมีอะไรบ้างตั้งแต่ save หนึ่งละกัน วาวาแคมป์งั้นเหรอ ไปดูกันค่ะ อ่ะอันนี้ อ๋อ ทุกคนจำคลิปเอ่ออะไรอะอะไรนะ เข้าค่าย คลิปไหนเนี่ยแหละทุกคน โอ้ เราสร้างเองนะคะทุกคนอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นสักหน่อยละกัน ให้คะแนนสักหน่อยละกันนะทุกคน ให้คะแนนอืมเราให้สักเต็มสิบละกันนะทุกคน เต็มสิบเราให้สักเจ็ดละกันนะ อืม ถ้าใครอยากมาไหนก็สามารถเม้นมาได้นะคะ อืม ต่อไปอันที่สองบ้านดำสวยมากคืออะไร เหมือนอันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะคะ น่าจะไม่ได้สร้างเองนะ เออ ไม่ได้สร้างเองนะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดเราใช้บ้านนี้ออกบ่อยมาก นี่สวยมาก มีหม้อหุงข้าวสีแดงด้วย มีอุ๊ยอันนี้น่ารักมาก ป้าเดี๋ยวไปดูโหลดสามกันบ้านดำสวยมากสองวิอันนี้เหมือนก็จะไม่ได้สร้างเองเหมือนกันนะทุกคน เออ อันนี้ออกน้อยออกน้อย แต่แบบมันสวยมากเลยทุกคนดูดิ สวยมาก โห ถ้ามีโอกาสเราจะมาใช้แล้วกันนะ อืม ถ้าทุกคนอยากได้ไหนบอกพิมพ์บอกมาเลยว่าอยากได้โหลดสามโหลดสี่โหลดห้าอะไรเงี้ย ต่อไปน้ำท่วมน้าท่วมด้วยนะทุกคนไม่ใช่น้ำท่วมน้าท่วม อู้ เป็นน้ำท่วมแบบนี้เลย แต่มันจะท่วมไม่หมดนะแบบเนี้ย อืม แต่ตรงเนี้ยลึกทุกคนเออ น้ำท่วมประมาณถึงตรงนี้นะทุกคนเออไปะต่อไปหอพักเหมือนอันนี้ก็ไม่ได้สร้างเองด้วยนะทุกคน นี่อ้ออันนี้เราเคยทำออกช่องอยู่ไม่กี่รอบ อ่า สวยนะทุกคน อันนี้สวย ต่อไปโหลดหกนะ สงกรานต์บ้าน Wawa คืออะไรเนี่ย อ๋อ วันสงกรานต์ค่ะทุกคน อู้ ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ย เราทำอะไรเนี่ยทุกคนตอนนี้ ต่อไปโรงเรียนอนุบาลซากุระบายวาวาซากุระโหลดเจ็ด มาดูกัน อันนี้เราสร้างเองนะทุกคน เราออกคลิปอยู่ โรงเรียนซากุระ เดี๋ยวดูป้ายหน้าก่อน โรงเรียนอนุบาลซากุระบายวาวาซากุระ เออ เอาดิ อืม ก็สวยนะทุกคน อุ๊ยเราลืมให้คะแนนที่ผ่านมาช่างเถอะ แต่เราให้อันนี้ สิบเต็มสิบค่ะ เพราะเราสร้างเอง <laughs> แล้วก็ตั้งใจสร้างมากด้วยนะ อืม อันนี้ก็สามน้ำท่วมสำหรับ เอฟ ซี โหลดเก้า มาดูกันเถอะ มีน้ำท่วมเยอะเนาะ อันนี้สร้างเองนะ โอ้ เหมือนอันนี้จะท่วมแบบกว้างกว่านะทุกคน เออ มาดูกันว่าระดับน้ำลึกไหม เฮ้ย ก็พอลึกนะทุกคน อันนี้เราให้เจ็ดเต็มสิบเหมือนกันนะ ต่อไปอันนี้อันซ้ำอะ สาขา เอฟ ซี หรอ คืออะไรอะ โรงเรียนอนุบาลซากุระสาขา เอฟ ซี คืออะไรเนี่ย อันนี้เราก็สร้างเองนะทุกคน แต่เราจำไม่ได้จริงๆ เราสร้างตอนไหนอะ มีธงชาติด้วย อู้ เราให้สามเต็มสิบพอ ส่วนน้ำ อันนี้ไม่ได้สร้างเองนะทุกคน โอ้ สวยมาก ดูดิ อันนี้เป็นสวนน้ำที่เราชอบมากที่สุดนะ เพราะมันสวยมากๆแล้ว location ดีด้วยไง นี่แล้วก็ ticket ticket หรือเปล่า แล้วก็ water park อันนี้เราให้สิบเต็มสิบเลย สวยมากทุกคน อันนี้โหลด โหลด โหลดสิบเอ็ดนะทุกคนมาได้ บ้าน บ้านติดทะเล อันนี้ก็ไม่ได้สร้างเองเหมือนกันนะทุกคน อู้ อันนี้สวยมาก เราให้สิบเต็มสิบเลย บ้านนี้เราออกช่องเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นบ้านที่เราชอบที่สุดนะตอนนี้นะ เราให้สิบเต็มสิบนะคะ ต่อไปแคมปิ้ง อันนี้ไม่ได้สร้างเองนะทุกคน ซึ่งเป็นแคมป์ที่โคตรจะสวยอะ โคตรอบอุ่นร่มรื่นอะทุกคน มีแบบ สวยจริงๆ สวยมากๆอะทุกคนดูดิ มีแบบ ใบไม้ตรงใบไม้ตกแบบอบอุ่นจริงๆอะทุกคน มีบ้านต้นไม้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยไว้คุยเล่นกัน อุ้ยอันนี้เราให้ล้านเต็มสิบเลยทุกคนสวยมากๆ แล้วเราก็แพ้วิวอะไรแบบนี้มากๆเลยทุกคน มันโคตรจะสวยเลย แถมยังมีน้ำตกอีกทุกคน อันนี้น้ำตกในเกมไม่ได้สร้างมาให้นะทุกคน คนที่ทำเกมที่ทำไอดีเนี่ยเป็นคนสร้าง คือสวยมากแม่ อุ๊ยอันนี้บ้านอะไรอะ เรายังไม่เคยเห็นนะทุกคน อ๋อ บ้านนี้นั่นแหละทุกคน <laughs> ที่เรารู้จักกันเนี่ยบ้านเนี่ย Log House Welcome to Vasta Camping โอ้ มีการแบบ โอ้ เลิศอยู่นะเนี่ย ทางเข้า เป็นแคมป์นะทุกคน อู้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ แบบเป็นล็อกๆอย่างเงี้ย โคตรดี ทำดีมากๆ โห อันนี้สวยมากทุกคน ฮือ เราจะเป็นอันที่สวยที่สุดเลย ละครสั้นเรื่องแม่มารับช้า ไหนดูซิ เราจำไม่ได้นะทุกคน เราสร้างเองหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวลองตามลูกศรไปนะทุกคน เราจำไม่ได้เหมือนกันนานมากๆแล้ว ตั้งแต่ปีไหนเราไม่รู้ค่ะ อ๋อ บ้านมารับช้ายังไงวะ แม่มารับช้า ฮะ ถูกอันปะเนี่ย ก็ถูกนะทุกคนงงมากเราเขียนอะไรของเรา ต่อไปบ้านใหม่ดูกัน บ้านใหม่ไหน อุ้ย สวยนะทุกคนเขาให้เก้าเต็มสิบเลย เขาค่ายลูกเสือสองไหนดูซิอันนี้เราสร้างเองจำได้ อุ้ย อันนี้สวยขึ้น เราจำไม่ได้เลยนะเนี่ย แต่ถ้าเป็นเข้าค่ายลูกเสือเนี่ย โอ้ สองห้าหกเจ็ด โอเค แปลว่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่ปี ฐานที่หนึ่งไหนลองเล่นซิ เราให้สิบเต็มสิบเลยนะทุกคน เพราะเราสร้างเอง <laughs> คือที่เราทำแบบเนี้ยเพราะว่าเราตอนปสี่อะเรามาเราเคยไปเข้าค่ายจริงแล้ว แล้วอะมันเริ่มมีประสบการณ์เอ็กซ์เพิ่มขึ้นอะทุกคน แล้วเราก็เลยแบบทำออกมาดีขึ้นนั่นเองนะคะ ไหนลองเล่นนี้ซิฐานอะไรวะเนี่ย คือให้โดดงี้เหรอ โอ้ my gosh โอ้ยเล่นยากว่ะทุกคน แต่สวยนะแก เออ สวยนะ <laughs> ต่อไปน้ำท่วมเชียงราย โอ้ อันนี้เราก็สร้างเองนะ อือหือ เข้าค่ายลูกเสือน้องเหมย โอ้ อันนี้เราก็จำได้ทุกคนเพื่อเมื่อไม่ผ่านมากี่เดือนอะจำได้จำได้ คลิปนี้เราออกประมาณหลายคลิปเลยนะ นี่มาดูกันมาลองเล่นกันนะคะ กอกกอกซึมาราโกลิกานิบูอินลากุกกุกกอกกอกยูคูใครกันนะ ฉันบอกอ้าต่อไปไปดูอันต่อไปนะ ฮาโลวีน Wawa Sakura อันนี้เราสร้างเองนะทุกคน คือภูมิใจมากๆเลยแบบ เราไม่แบบ เพราะมันมาแบบเรียกว่าไง ฮาโลวีนมันไม่มีอะไรเลยอะเราก็เลยทำออกมาได้แค่นี้นะคะ กรงหมูเด้งแม่มะลิไหนอะไหน เฮ้ย อันนี้อะไร บ้านผีสิงเอาว่ะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะทุกคน อุ้ย เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ย ว้า เมื่อกี้สะดุดเลยวะ เฮ้ย ก็แอบหลอนๆอยู่เนี่ยนะคน โอ้ มาดูแต่ละร้านกัน ปลาโป่งตะกร้าละยี่สิบ โอ้ ซูชิฮาโลวีนห้าบาท โอ้โห คิดได้เนอะ ร้านไอศครีมฮาโลวีนยี่สิบเอ็ดบอ ปิ้งย่างหัวละสามสิบ ยำส้มตำสามสิบสี่ เอาว่ะ แล้วก็จัดงานฮาโลวีนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด by Wawa Sakura ต่อไปสวนน้ำอีกแล้วทุกคน เราเพิ่งได้โหลดยี่สิบเองนะเนี่ย โอ้ อันนี้สวย ให้สิบเต็มสิบ สวนกระทงวัดซากุระมาดูกัน อ๋อ อันนี้เราก็สร้างเองเหมือนกันนะทุกคน เราสร้างกระทงเองตรงนี้ สวยนะสำหรับเรา ก็จะมีทางเข้าวัดอย่างนี้เลย วัดซากุระ ถ้าจะไม่ผิด เอ่อ อะไรอะทุกคน ก็มาที่นี่นะแบบ กระ เอ่อ ลอยกระทงปีที่ผ่านมาเนี่ย ฟาร์ม โอ้ อันนี้โหลดนานนะมันจะไม่ใช่ โอ้ อ๋อ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันคือไอดีชั้นเดียวกับสองชั้นนะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้นะ มันจะมีแบบ หลายๆชั้นต่อกัน อันนี้เป็นกีฬาสีนะคะทุกคน เราก็แบบ เออ ทำสองสี อันนี้คือเราตั้งใจทำมากๆเลย ชมพูรัดหรูกับสีฟ้าแจ่มใส เออ เอาดีเลิศเลิศเลิศ อันนี้ให้สิบเต็มสิบ มาดูตึกกันค่ะ คืออะไรอะ ทำอะไรวะเนี่ย ทุกคนเราทำอะไรอะ คือทำอะเพื่ออะไรก่อน ตึก ตึกรามบ้านช่อง ฮ่า น่าจะเป็นแบบ เอ่อ ตึกว่าแบบ เรียกว่าไงอะ ประกอบ ติวคริสต์มาสคืออะไร อะไรคือติวคริสต์มาสทุกคนเราไม่เข้าใจ ฮะ ไหน ไหนติวคริสต์มาส What อยู่นั่นเหรอ ฮะติวคริสต์มาส งง งงเป็นไก่ตาแตกเลยทีนี้ ติวคริสต์มาส what อะไรอ่ะ ติวคริสต์มาสบ้านเธอสิ Wawa Sakura วี วีหนึ่ง บ้านไทย มาดูกันค่ะ ว้าย อู้ อันนี้ เรา ไม่ได้สร้างเองนะทุกคน ซึ่งได้มาจาก ไอ ดี จากช่องไหนไม่รู้ ยินดีต้อนรับ นี่ คือเขาทำดีมาก ทำดีจริงทุกคนดูดิ สวย ให้สิบเต็มสิบ บ้าน model maker ไหน อันนี้เรา ไม่ได้สร้างเอง เออใช่ทุกคน อันเนี้ยเราออกคลิปบ่อยมากๆเลยบ้านเนี้ย ออกบ่อยสุดๆ ออกบ่อยมากๆสุดๆแล้วอ่ะ มีหลายคลิปมากๆที่ออกบ้านนี้ ด่านกระโดดเชือก อันนี้เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองค่ะทุกคน เป็นคลิปเกือบล่าสุดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเป็นด่านกระโดดเชือก แบบนี้เลย เดี๋ยวเราเล่นให้ดู กอกกอก โกชิมิดะ จางินมิดะ อยากรู้นะทุกคนทำไมนักแสดงเขาไม่เกาะเชือกแบบเกาะไปเลยอะ เกาะทั้งมือทั้งขา แล้วแบบ แบบเออถ้าเป็นพระเอกจริงอะเดี๋ยวเราวาดให้ดูนะทุกคนเพื่อเป็นแนวทางการคิดนะ เอาสี อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวทุกคนนี้นะ เราต้องเลือกขนาดแปรงกัน เอาอย่างนี้นะทุกคนนะ เห็นไหม ปรับให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ โอ้ย อย่างนี้นะคนคนเชือกสีน้ำตาลเนี้ย ช่วงนี้ Wawa Sakura อาจจะพาออกทะเลหน่อยนะ <laughs> แบบนี้เลยแล้วก็ สมมติสีแดงๆนี่คือคนนะทุกคนอ่ะคน คนก็ อ่ะใส่เสื้อเขียวด้วย ก็แบบเกาะเกาะตรงเชือกไปอ่ะเนี่ยเชือก แล้วมันก็จะหมุนเชือกเชือกมันก็จะหมุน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  แล้วแบบค่อยๆเดินเดินเดินแบบค่อยๆเหมือนลิงอ่ะทุกคน เกาะเกาะเกาะแล้วก็โดดลงมา แล้วก็คิดเฉยๆนะทุกคนไม่รู้เขาจะทำได้จริงไหม แต่อยากให้มีนะเพราะจะได้ว่าน้องสองสองเราจะได้รอดนะคะ โอเค ต่อไปไปดูอันต่อไปกันเถอะ เอาไม่มีแล้วหรอ อ้าวมีอีกนี่นะ โหลดสี่สิบมาดูกันค่ะอ่าง โอ้ยอันนี้น่ารัก น่ารักกุกกิกให้สิบจ้า บ้านต้นไม้ อันนี้ก็สวย อันนี้ให้สิบไปเลย บ้านครอบครัวสีแดง อันนี้ก็เลิศหรูให้สิบจ้า โห คือเยอะมากๆเลยทุกคน ไหนเราดูลองดูรวมสิ คืออะไร ฮะ รวมวัด รวมหา อุ๊ย บ้านนี้เรายังไม่เคย เคยออกป่ะทุกคน เราจำไม่ได้ แต่สวยมาก เราชอบอันนี้อะทุกคนเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย บ่อปลาป่ะ คือเลิศอะ เลิศมากเลย ชอบชอบ สิบ ปั๊มน้ำมัน อันนี้ก็ออกบ่อยมาก เฮ้ย โรงเรียนอนุบาลบ้าคลั่ง เฮ้ย ไหนดูดิ อนุบาลบ้าคลั่ง อันนี้เราไม่ได้สร้างเองนะทุกคน สวยนะ สวยมาก สิบเต็มสิบไปเลย รถนานาคืออะไรนี่ อะไรคือรถนานา อ๋อ อันนี้เราไม่ได้สร้างเองนะทุกคน เป็นคนญี่ปุ่นสร้าง ไม่ก็เกาหลีนี่แหละ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ไม่ก็คนจีน เราสลับสน แล้วก็เรามาปรับสีนะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวเราจะขับรถให้ดูนะ นี่ อย่างนี้เลย ขับได้จริงนะทุกคน อุ๊ย อาจจะขับช้าหน่อยนะ เนี่ยทุกคนเขาอะจะชนรถเราอยู่แล้วอะ นี่ไง อะไรเนี่ย ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย จะไปไหน อย่าไปแจ้งตำรวจนะ อย่า เอาดักเขาไว้ ดัก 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 ห้ามไปแจ้งตำรวจเด็ดขาด หยุด เออ เดี๋ยวรอคลิปหน้ามาต่อนะทุกคน ไม่ก็คลิปไหนนี่แหละ บ๊ายบายจ้า